สวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งการปลูกพืชแบบปราณีตนะครับ พืชผักก็ค่อยๆงามนะครับพี่น้องอันนี้คือเป็น พื้นที่ตัวอย่างนะครับ บ่บ่ได้ว่าหลายนะครับ คือบริเวณ ขอบบ่อเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเป็นพื้นที่ตัวอย่าง ประมาณจัก สามสิบไอ้ เมตรนี่แหละพี่น้องได้นะครับ นี่ก็คือเป็นการปลูกพืช ที่ว่า ปราณีตนะครับ คือถ้าผู้ใดมีพื้นที่บ่หลายเด้อพี่น้องเด้อให้เฮาทดสอบ หรือว่าทดลองเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อคือผมสิพยายามปลูก หลายๆอย่างรวมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกไม้นะครับ ดอกไม้อันนี้ผมก็ปลูกลงใหม่อีกนะครับ เป็นบักพริกนะครับนี่ คือเป็นการ ทดลองนะครับ ข้างในนี่ก็สิเป็นบักพริกนะครับนี่ บักพริกแล้วก็สิมีหอมคือเรียกเรียกว่าการปลูกพืชแบบปราณีตนะครับ แล้วก็สิมี ผักอีตูนะครับ หรือว่าแมงลักนะพี่น้องเด้อแล้วก็สิมีนี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ผักแพรวนะครับ ผักแพรวนะครับ ใบกระเพรานะครับ นี่พี่น้องเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งไปทีละอย่างนะครับ คือเราปลูกลองทดสอบเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ ผสมผสานกันเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็บักพริกนะครับกำลังพวมขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นบักพริก ถัดจากไปก็จะเป็นมะเขือนะครับมะเขือขาวนะครับกำลังขึ้นนะครับ มันถืออากาศนะครับ ผักอีตูนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะไล่เบิ่งนะครับ นี่ครับเป็นบักพริกช่อนะพี่น้องเด้อ พริกช่อเฮาต้นน้อยๆนะครับ ก็บ่งามดอกครับพี่น้องดินมันก็บ่สู่ทางจังหวัดอื่นบ่ได้ครับ แต่ว่าก็เป็นบางหม่องบางพื้นที่กันนะครับนี่ แล้วก็จะมีผักชีฝรั่งนะครับ เป็นการทดสอบนะครับ คือปลูกเอาไว้กินนะครับ นี่ผักชีฝรั่งกำลังขึ้นนะครับงามนะครับนี่เห็นบ่ ผักชีฝรั่ง ผักชีหรือว่าหอมป้อมนะครับ ภาษาอุดรเขาเอิ้น แล้วก็จะมีพริกนะครับพริก พริก พริกพริกเขียวพริกนี่พื้นบ้านเราธรรมดานะครับ ใบกระเพรานะครับ นี่ห้อยห้อยเด็ดเรื่อยนะครับ เอาไปผัดนะครับขั่วหนูนะครับมื้อนี้ที่ขั่วหนูนะครับ นี่ก็มีบักพริกอีกนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องบักพริกต้นหมากนะครับ นี่ใบกะเพรานะครับ คือเขาเป็นดอกสีเดียวดอกเขาก็ร่วงก็หล่นเดี๋ยวบริเวณนี้ก็สิมีแต่ใบกะเพรานะครับ อันนี้ก็มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ข้างๆมะม่วงหาวมะนาวโห่พี่น้องก็สิ มีกล้วยนะครับนี่ กล้วย กล้วยไอ้ บ้านเฮาธรรมดานะครับ กล้วยน้ำว้า นะครับ อีกอย่างมาเบิ่งทางนี้นะครับ ถัดจากไปขอบบ่อสระนะครับ ก็จะเป็น ไอ้น้ำดอกไม้ มันนะครับนี่นี่หมูพันธุ์ใหญ่นะครับหมูลูก หมูลูกละสองสามโลนะครับนี่กำลังแตกยอดนะครับ แตกยอดออกดอกนะครับเดี๋ยวก็ได้เห็นแล้วนะครับ พี่น้องนี่ นี่ครับ คือปลูกปีกายนะครับ พี่น้อง พยายามปลูก พื้นที่ที่ยิบเลยนะครับ ข้างๆก็จะเป็นตะไคร่นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ มะเขือขาวนะครับพี่น้องกะ บ่กี่ต้นนะครับแต่ว่า ได้กินตลอดเด้อพี่น้องเด้อนี่กำลังออก ได้กินแล้วก็มีนะครับนี่ นี่ ถ้าเพียมันนี่ขึ้นเขาก็เด็ดออกจังซี่นะครับนี่ หญ้ายูอย่าให้มีนะครับให้เขาให้แสงเขาได้นะครับ แล้วก็จะมีบักพริกนะครับนี่บักพริกอันนี้ก็ได้เด็ดหน่วยไปกินกับ กับลาบปูลาบปลาแล้วนะครับ พี่น้องนี่ การปลูกพืชแบบปราณีตทดสอบดูนะครับใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ แค่พื้นที่แค่บ่กี่ตาราง เมตรนะครับพี่น้องเฮาก็สามารถปลูกผักกินได้นะครับพี่น้องพี่น้องเอาไปทดสอบลองเบิ่งก็ได้นะครับคืออันนี้ผมเฮ็ดไว้นะครับเพื่อบริโภคในครัวเรือนนะครับบ่ได้เน้นขายนะครับพี่น้องเด้ออันนี้ คือเฮาไว้แต่ ไว้แต่ไอ้กินเองนะครับในสวนเฮานะครับ คือช่วงเฮาสมมุติว่าเฮาบ่มีเวลาเฮ็ดผักขายเฮาก็ปลูกพืชนี่ครับน้อยๆไปก่อนนะครับนี่นี่ดอก กำลังดกครับนี่เมื่อวานนี่ก็เก็บไปประมาณ ถ้วยถ้วยใหญ่หนึ่งเติบนะครับ นี่ครับจะปลูกไว้ไว้ได้ไว้กินเฮานะครับพี่น้อง บักพริกนะครับก็บ่กี่ต้นนะพี่น้องบักเขือนะครับ นี่ คือปลูกพืชแบบปราณีต ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับในการ ปลูกไว้อยู่ไว้กินนะครับแต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดขายเฮาก็ต้องเฮ็ดหลายกว่านี้นะครับแต่ว่านี่เฮาคือเฮาต้องมีเวลาเฮ็ดขายเฮาก็นี่ครับปลูกพืชแบบผสมผสานหรือว่าปลูกพืชแบบปราณีตใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับคือ พื้นที่ที่ว่าเฮาสามารถดูแลใกล้ๆมือเฮานะพี่น้อง ถ้ามันใหญ่มันงามมาเฮาก็กินจนบ่หวาดบ่ไหวพุ่นล่ะครับบักเขือที่ต้นสองต้นก็บ่แม่นว่าน้อยนะครับถ้าเฮาปลูกกินเองนะครับคือได้กินแบบ ชนิดที่ว่า ได้ฮอดแกกนะครับบักเขือขาวมันเวลาต้นเขาใหญ่น่ะมันสิต้นพุ่มใหญ่พี่น้องหน่วยเขาดกนะครับต้นละเป็นถ้วยนะครับถ้วยหนึ่งเอาไปซุปไปหยังก็ ห่วย อีกจักหน่อยเขาก็ออกให้เฮาใหม่นะครับก็อิ่มไปพุ่นละแต่ว่านี่ก็หลายต้นเติบคือมันเกิดจากเบี้ยที่ว่าเฮากินเด้อพี่น้องนี่บ่แม่นว่าผม ไอ้ตั้งใจเพาะนะครับคือเขากินหน่วยมันแม่นบ่ครับสมมุติหน่วยหนึ่งหน่วยแก่นบ่แล้วเขาเจ้าก็เอาไปโยนใส่โคนต้นไม้ผมไปเห็น ไอ้ เบี้ยมันแม่นบ่ผมก็เอามาเหน็บเหน็บช่วงฝนเร่งบ่หั่นนะครับหรือ ช่วงฝนแห้งๆบ่หั่นนะครับ ครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น อันนี้ก็ ถอนออกมาจากน้ำขางทางนะครับนี่เป็นบักแข้งนะครับ อันนี้เป็นบักแข้งน้ำนะพี่น้องเด้อมีอยู่สองต้นนะครับนี่ นี่ครับปลูกซ้ำนี่นะครับปลูกแค่ต้นทั้งต้นบักแข้งมันดกอยู่นะครับบักแข้ง มันดกอยู่แล้วนะครับบักแข้งนี่ครับ ถัดจากมาก็จะเป็นบักพร้าวนะครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็นี่ กำลัง น้ำกำลังไหลอยู่นะครับนี่เห็นบ่ พี่น้อง นี่นะครับ ปลูกหดน้ำมันพร้อมนะครับอันนี้ก็ขางทุเรียนนะครับ นี่ปลูกพืชแบบปราณีตนะครับ ปัจจุบันถัดจากมาจากบักเขือก็จะเป็นนี่ครับ มีอย่างนี้ ทุเรียนนะครับ ทุเรียนมันทุเรียน <laughs> นะครับ แล้วก็ นี่ เขากำลังสิให้ผลผลิตผมอีกคือ เดี๋ยวเขากระติบออกดอกมันมาพี่น้อง เสร็จแล้ว เมล็ดเขาก็สิร่วงลงนี่แหละพี่น้อง เขาสิร่วงลงนี่เด้ นี่นะครับ คือเอามาเหน็บทิ้งๆไว้นะครับนี่ เหน็บทิ้งๆไว้ แต่ว่ามันงามเหมือนที่นี่พี่น้อง นี่นะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับพริกเพิ่งปลูกไปได้ประมาณเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับ พริกธรรมดาบ้านเฮานะครับไปตำป่นตำแก้วนะครับ พริกทุเรียน ข้างหน้าก็ เห็นมันอยู่นั่นก็เลยเอามาเหน็บทิ้งๆไว้ครับพี่น้องพอได้เบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นผักแพรวนะครับ ผักแพรว ปลูกพริกนะครับ ปลูกพริกอันนั้น ผักแขวเลียก็เพิ่งปลูกนะครับ เพิ่ง ไปทำความสะอาดไอ้สะอาดสวนเห็นกันเลยเอามานะครับ กำลังขึ้นนะครับ ท่านเคยเป็นมะเขือนะครับนี่ กำลังงามนะครับพี่น้อง กำลังรดน้ำนะครับ นี่ มันก็รดน้ำให้มันชุ่มชื้นนะครับ อันนี้ก็พยุงนะครับ พยุง พยุงเฮานะครับ มะพร้าว ให้น้ำเขานะครับ พี่น้อง พร้าวบ่เกินอีกปีหนึ่งนะครับ ปีกว่าก็ได้กินหน่วยแล้วเฮาพี่น้องเขาจะติดตามเบิ่งนะครับ การเจริญเติบโตนะครับ ของสวนผมนะครับบักพร้าวก็หลายต้นเติบนะครับ นี่อากาศดีๆจังซี่สุดยอดพี่น้อง นี่ก็คือเป็นการปลูกพืชแบบปราณีตนะครับ พี่น้อง นี่ คือบ่หลายเด้เป็นน้อยเดียวนะครับ เบิ่งในวิดีโอคือจังมันหลายเลยแต่ว่ามัน นี่ครับมันบ่ค่อยหลายเด้แต่ว่าถ้าบัก แต่ว่ากินบ่ บ่อึดบ่อยากนะครับนี่นี่ ถ้าเราปลูกซ้ำนี่พี่น้องลองเอาเป็นตัวอย่างนะครับเด้อการปลูกพืชแบบปราณีตนะครับ ลองเอาไปเฮ็ดเป็นตัวอย่างนะครับ นี่จังผักแขวเลียจังซี่แหละครับเราบ่ได้เฮ็ดกินทุกมื้อเด้พี่น้อง ผักแขวเลื่อยนะครับ บักพริกบักพายบักเขือจังซี่แหละครับพี่น้องจนได้แจกคนละนี่ปลูกซ้ำนี่นี่ ประมาณสิบกว่าต้นหรือยี่ ประมาณเกือบยี่สิบต้นนะครับนี่ แต่ว่าปลูกที่ยิบเลยเด้อ ปลูกที่เลยนะครับ พยายามรดน้ำเขาทุกมื้อนะครับนี่ ให้เขาชุ่มชื้นเขาก็งามแล้วนะครับ ครับพาพี่น้องเขาเบิ่งลานปลูกพืชแบบปราณีตนะครับ นี่ ให้น้ำเขานะครับ เบิ่งพี่น้อง มะเขือนะครับ บรรยากาศดีพี่น้องยามนี่ อากาศยามเช้าๆนะครับตอนนี้ก็ รู้สึกว่ามื้อนี้แดดบ่ค่อยจะมีนะครับ อากาศก็ บ่ร้อนนะครับช่วงนี้หนาวแล้วอากาศหนาวแล้วนะครับแฮ่งอยู่นาจั่งซี้นี่โอ้ยแฮ่งคักนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้องเด้อปลูกพืชแบบผสมผสานแบบผมเบิ่งนะผมก็ทดสอบ แต่ว่าก็เข้าท่าอยู่เด้พี่น้องมันก็ได้กินอยู่เด้ล่ะบักเขือจั่งซี้แหละเบิ่งเพียง งามพร้อมนะครับบ่แม่นธรรมดาเด้งามพร้อม คือเราลองทดสอบเบิ่งพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะครับเฮ็ดไว้อยู่ไว้กินนะครับ ครับ เฮ็ดเกษตรยามเช้านะครับ รดต้นไม้นะครับมื้อนี้ก็สิคิดว่าก็สิรด แล้วก็สิปลูกผักปลูกมีนะครับเตรียมพื้นที่ ปลูกนั่นปลูกนี่ทิ้งๆไว้นะครับพี่น้อง บักม่วงอัน น้ำดอกไม้มันนั่นหน่วยใหญ่แฮงครับพี่น้อง กำลังสิพวมสิ แตกดอกนะครับ ได้กินแล้วนะครับแซ่บดีนะครับ อันนี้ก็กล้วยเป็นกล้วยไข่เด้อพี่น้องเด้อกล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่ มันคือเราได้พันธุ์มาเราบ่มีหม้องปลูกเราก็มาโคนๆทิ้งๆไว้นะครับแต่ว่ามันก็ ใหญ่ให้เราอยู่เดะล่ะเบิ่งแล้วก็ได้กล้วยไข่นะครับ ใหญ่เสยกันเลยเว้ยเงาะก็ได้ ข้างๆก็สิเป็นบักฮุ่งนะครับเป็นบักฮุ่ง นะครับออกลูกพร้อมนะครับดวงดีขนาดนะครับสองต้น มะละกอนะครับออกลูกให้เราเบิ่งพร้อมนะ เดี๋ยวสิมาพามาเบิ่งใกล้ๆนะครับนี่มะละกอนะครับอีกต้นหนึ่งก็เป็นลูกนี่กำลังออกลูกนะครับ บักฮุ่งนะครับหรือว่ามะละกอนะครับ เดี๋ยวให้น้ำเขาก่อน ให้เขาเร่งผลผลิตนะครับ <coughs> คือบักฮุ่งขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ หัวใจหลักของคนไทยเฮาคือมะละกอนะครับ บ่ว่าแต่สิยากดีมีจนนะครับต้องกินบักฮุ่งนะครับ เนี่ยครับคือหัวใจหลักของคนไทยเลยแหละ มะละกอนะครับ ขาดบ่ได้คือบักฮุ่งนะครับ นี่แหละต้องมีไว้บริโภคนะครับ คนไทยชอบกินมะละกอเพราะฉะนั้นในสวนนะครับผู้ใดเฮ็ดสวนเกษตรห้ามขาดเด็ดขาดคือบักฮุ่งนะครับพี่น้อง นี่แหละ คือเขาเจ้ากินดีนะครับ อืม ถัดจากนั้นก็สิเป็นบักเขือนะครับบักเขือคืนนะครับนั่นเห็นบ่ครับ บักเขือคืนนะครับต้องรดน้ำให้เขาออกดอกนะครับ เอาไว้ถ้าใส่ลาบเทาเนาะพี่น้องเนาะ ลาบทุ่งลาบเทานะครับเห็นบ่ นี่ครับพี่น้องปลูกผมปลูกปลูกพืชปรานีตดีเด้พี่น้องมีแทบทุกอย่างอีหลีเด้ <laughs> นี่เด้เห็นบ่ในพื้นที่น้อยๆเด้ครับบ่หลายเด้ถ้าเบิ่งในวิดีโอคือจังมันหลายเด้ครับแต่ว่า นี่ครับมันเป็นพื้นที่แค่ว่าเราเฮ็ดทดลองเบิ่งนะครับ แล้วก็ ก็บ่ได้ถือว่าทดกับทดลองปานใดดอกพี่น้องคือเอาไว้ปลูกไว้กินเองนะครับคือว่า มีแต่หมู่ที่ว่ามันเกิดเองนะครับนี่ ที่ผมเอามาปลูกช่วงหน้าฝนว่าหั่นนะครับคือที่ว่ามันถูกฝนมันเนาะพี่น้องแล้ว เบี้ยมันขึ้นมานะครับเฮาก็จักสิเอาไปไสเฮาก็เลยเอามา เหน็บๆไว้นะครับจั่งพวกกะเพราบักพริก คือมีแต่เบี้ยที่ว่ามันเกิดเองนะครับบ่แม่น เฮาตั้งใจเพาะนะครับ คือมีแต่เบี้ยที่ว่า อันจังซี่ก็เกิดเองอยู่หม่องนี้เลยนะครับ นี่เนี่ยหม่องนี้เลย ไอ้บักน้ำเต้านะครับ คือมันเกิดเองอยู่หม่องที่ผมซักไม้ไว้นั่นล่ะผมก็เอาไม้มาซักขึ้นนะครับนี่ เนี่ยเฮาบ่ได้ตั้งใจนะครับจังเบี้ยบักพริกจังซี่มันก็เกิดนำนำโคนต้นไม้นำนั่นเฮาก็จับ จับมาไอ้ ปลูกนะครับ จังไอ้ผักแขวเลียจังบักพริกบักเขียจังซี่ครับพี่น้องมีแต่มันเกิดเองนะครับ ที่ว่าคนกินล่วง ผมก็ถอนๆมาปลูกช่วงที่ว่าหน้าฝนว่าหั่นนี่นะครับ นี่ครับจังผักอีตู่จังซี่แหละครับมีแต่มันเกิดเอง แต่ว่าผมก็ถอนเบี้ยนะครับ ถอนต้นพันธุ์มันมา มาไอ้เอานิ้วไอ้ เสียบลงดินแล้วก็ เหน็บเหน็บอันนี้เลยครับช่วงที่ว่าฝนมันลงมาครับพี่น้องดินดินมันซุ่มแฮงมาทีนี้มันก็ เสียบง่ายๆนะ อันนี้ก็เป็นมะละกอนะครับ อันนี้ก็เกิดเองนะครับนี่เกิดเองทั้งนั้นนะครับ หมู่นี้มีมีเกิดจากในนะครับ ที่ว่าเขาเจ้าโยนโยนทิ้งทิ้งไว้นะครับ นำบริเวณหมู่นี้นะครับ คือหมู่ที่ว่านี่มีมีแต่เบี้ยมันเกิดเองเบิดนะครับนี่ นี่ พะยิตอกอีตูนี่ อันนี้ก็เกิดเองนะครับนี่ บักบักบักแนบ นะครับ บักเขียตัวนี้ก็เกิดเองนะครับนี่ เดี๋ยวเขาก็รักษามันนะครับเกิดเองเบิดทุกอย่างนะครับอยู่นี่ นี่นี่เกิดเองบักเขียตัวนี้ก็เกิดจากนี่ครับอยู่อยู่ตรงนี้เลย อันนี้ก็เกิดเองนะครับนี่นี่นี่เกิดอยู่หม่องนี้แหละผมก็เลยจับมันพันขึ้นนะครับพี่น้อง เกิดเองนะครับ ส่วนบักพริกซุมซุมหมู่นี้เขาก็ ที่ว่ามัน เขากินแล้วมันหล่นนะครับ แล้วมันก็เกิดเป็นต้นขึ้นมาเขาก็เอามาเหน็บนะครับพี่น้อง เป็นไรพี่น้อง <laughs> ได้ประโยชน์ต่อนะครับช่วงฝนเร่งมาหันนะครับ เอ๊ะบักเขียต้นนี้นะครับได้เป็นสูบปุ่นเลยครับนี่มันดก กำลัง ฉีดฮอร์โมนดอกออกให้มันออกดอกหลายๆนะครับต้นเดียวก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับ พยายามเด็ดข้างล่างออกเด้อพี่น้องเด้อ เด็ดไอ้ ใบมันอย่าให้มันติดดินนะครับพวก พวกเพลี้ยพวกหยังมันจะมาจับนะครับ แล้วก็ พยายามรดน้ำให้มัน ต่อเนื่องอย่าให้มันแล้งนะครับ ไปตู้กันนะพี่น้องถ้าแล้งปุ๊บนี่มันสิบ่แตกใบเด้นี่มันสิเหลืองไอ้แม่ นี่ นะครับคือการปลูกพืช น้ำคิ้วสวนนะครับมันก็บ่หลายดอกพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเราเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ว่ามันการเจริญเติบโตบริเวณสวนนี้มันเป็นฮอดไสนะครับ ก็ถือว่า ได้กินอยู่ ถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นโซลาร์เซลล์นะครับเด้อพี่น้องเด้อแดดบ่มีก็ยังไหลอยู่นะครับนี่ แต่ว่าก็ไหลบ่ทันได้แฮงปานใดนะครับเพราะว่าเวลามันก็ ว่าแต่สิสองโมงนะครับพี่น้อง ครับ ซูมเติบนะครับ แม่บักยมปื๊ดลืมเบิ่งบักยมโคตรดกลืมเบิ่งนะครับ ป๊าดบ่ได้เบิ่งจักเที่ยเด้ครับพี่น้อง ลืมแหงนเบิ่งพุ่นน่ะเป็นออกหมากแล้วครับออกหมากตั้งแต่ปีกายแต่ว่าปีกายก็บ่ทันได้ ดกปานใดนะครับแต่ว่าปีนี้นี่โอ้สุดยอดนะครับแจ๋วเลยล่ะ นี่ต้องรดน้ำให้เขาให้ชุ่มนะครับ เพื่อเขาจะได้ออกลูกนะเอาไว้ดองก็ได้หรือว่า ยามพี่ยามน้องมายามแม่มเป็นหอดยอดเลยว่าเบิ่งพี่น้องลืมสังเกต บ่บ่แม่นเว้าเล่นนะพุ่นน่ะปื๊ดพุ่นน่ะครับ มันอาจสิมืดเด้อพี่น้องนะพุ่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรดน้ำให้มันชุ่มเลยนะครับ บักยมกำลังออกแม่มพี่น้องเอ้ย ออกฮอดพุ่นน่ะฮอดยอด มะยมนะครับ มะยมก็ควรปลูกไว้นะครับ มะยมปลูกไว้หน้าสวนนะครับคนที่ได้นิยมชมชอบนะครับ มะยม มะรุมนะครับมะรุมก็มีนะครับปุ่นอยู่โซลาร์เซลล์ปุ่นมะรุมนะครับ ขนุนก็มีนะครับ ต้นย้อก็มีครับต้นย้อก็เพิ่งปลูกนะครับ นี่มะละกอ เป็นได กินลงไปแบบนี้ เอาให้ชุ่มเลยนะครับ รดให้ชุ่ม เป็นการรดต้นไม้นะครับ บักยมนี่ก็โอ้ สองต้นติดกันคือปลูกจากเบี้ยน้อยๆเลยนะครับพี่น้อง ถอนมาคักๆเลยเด้อนี่พี่น้องบักยมนี่เขาถอนต้นมาเลยนะครับที่ว่ามันเกิด นะครับ เกิดน้ำไตต้นที่เขาถอนมานะครับช่วงที่ผมเฮ็ดสวนที่แรกนะครับพี่น้องแต่ว่ากลับมาจากมื้อจากมื้อนั้นถึงมื้อนี้นะครับพี่น้องเบิ่งเอาโลดเขามีลูกให้เขา ไว้ถ้ากินแล้วนะครับเวลา แขกไปไทยมาก็จะได้กินส้มกินแซวนะครับ ว้า ได้ผลนะครับได้ผลปลูก นะครับแรงบันดาลใจหลายๆคนนะพี่น้องเด้อลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเฮ็ดเกษตรลองเบิ่ง นะครับ ครับมาคิวทางนี้ไปที่นี่ครับนี่กำลังออกหน่วยเต็มเลยครับพี่น้อง เห็นไหมครับเด้อ นี่นะ หดน้ำให้มันเปียก บักอันนี้ก็กำลังออกนะครับ บ่หลายเด้อพี่น้องพื้นที่เล็กๆนะครับปลูกไว้แต่บริโภคเจ้าของนะครับบ่เน้นขายเด้ออันนี้ คือแค่ว่า ห่วย บ่กว้างปานใดนะครับ สักประมาณห้าสิบคูณห้าสิบนะครับปลูกพริกนี่ เดี๋ยวสิเอาขี้งัวมาใส่นะครับ เบิ่งกำลังออกดอกเต็มเป็นหน่วยแล้วนะครับนี่ ปลูกไปตามนี้แหละ บักฮุ่งตัวนี้ รุ่นนั้นเป็นหน่วยเด้อนี่ <laughs> อย่าให้เป็นอัน ตัวผู้นะครับ ครับผมครับสำหรับมื้อนี้ก็อาจจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับพี่น้องเด้อ ครับสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ